ไปดูความสวยงามตามธรรมชาติกันบ้างนะคะ ฝูงนกจาบคาหัวเขียวค่ะ ซึ่งเป็นนกอพยพที่มีสีสันสวยงามได้บินมาทำรังนะคะ ที่มณฑลยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือฝูงนกจาบคาหัวเขียวค่ะ ถูกจัดให้อยู่ในประเภทสัตว์คุ้มครองระดับรัฐชั้นที่2นกชนิดนี้จะกินแมลงหลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพธิดาแห่งนก เนื่องจากเป็นนกขนาดเล็ก ปีกของมันนั้นมีสีสันสวยงามส่องประกายแวววาวดุจโลหะยามที่ต้องแสงอาทิตย์ค่ะ ฝูงนกจาบคาหัวเขียวบินมาทำรัง แล้วก็ขยายพันธุ์ที่ริมฝั่งแม่น้ำจินซา ซึ่งมีลักษณะเป็นทรายเมื่อเดือนเมษายนที่เพิ่งผ่านมานี้ ก่อนจะบินไปยังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พร้อมกับลูกน้อย เมื่อสภาพอากาศนั้นเย็นในเดือนตุลาคมการปรากฏตัวของบรรดานกจาบคาหัวเขียวนั้นช่วยดึงดูดบรรดานักดูนกจากหลายสถานที่ให้มาตั้งเต็นท์เพื่อเฝ้าชมนกที่สวยงามเหล่านี้นะคะ และนอกจากนี้การที่นกชนิดนี้บินมาทำรังเป็นจำนวนมากก็ยังเป็นหลักฐานบ่งชี้ด้วยค่ะว่าพื้นที่แห่งนี้มีสภาพแวดล้อมทางนิเวศวิทยาที่ดีขึ้นนั่นเอง